ไงป้ายยังใหญ่เลย
วัดตะโก สำลักเสียง
เรียบร้อย บอกเลยครับตื่นเต้น
สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันนี้ผมก็มีภารกิจนะครับ1อย่าง หรือว่า2อย่างนะฮะ น่าจะ2อย่างนะครับผม ก็ พาพี่ชายของผมนะครับ คุณ The Boy ไปรับ รถนะครับ รถบัส พี่ชายผมสั่งต่อรถบัสไว้นะครับผม ประมาณ4คัน เป็นร้านอยู่แถวๆกับอำเภอบางปะหันนะครับ อยุธยา แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็ พาคุณพี่แท็กนะครับ ไปไหว้พระ ก็ เดี๋ยวไปไหว้พระวัดไหนก็ ฝากติดตามชมด้วยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะออกจากบ้าน บ้านผมก็อยู่ เขาหินซ้อนนะครับ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนพี่ชายผมนะครับ อยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ไปเติมน้ำมันก่อนเลยนะครับผม เจอกันอีกทีบ้านคุณ The Boy นะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงบ้านคุณ The Boy แล้วนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปหาพี่เขากัน
เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น มา
เราไปรับพี่แท็กยังครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
มา
ผมหิวข้าวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพาไปกิน
ไปที่งานทุกวันครับ ผมจะไปแสดงความรับผิดชอบความเสียใจทุกอย่างครับ ที่ คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของน้อยคนที่ อยู่โรงพักนะครับผมก็ กราบเขาครับแล้วก็ขอโทษ
อุ้ยใครอ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนขับก่อน
ครับผม
ไปไหนครับ
ไปบางปะหันครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปรับรถบัสครับ
รับรถบัส รถบัสไก่ครับ
รถบัสของคุณ The Boy ครับ
รถบัสของคนถามครับ
สั่งต่อเอ้ยสั่งต่อมาประมาณ4คันครับ
4 คัน
แต่เราไปกันแค่
1 คัน
หนึ่งคัน เราจะบรรทุกมาเอ้ยไม่ใช่เราจะมายังไงครับ
บรรทุก
<laughs> บรรทุกเหรอ
ถึงไหนแล้วตอนนี้
ถึงนครนายกครับ
นครนายก โอเคจ้ะ เดี๋ยวเจอกันต่อไป จะดีนะ เดี๋ยวเราแวะหาคาเฟอีนกินกันสักคนละแก้วสองแก้ว ไหนอ๋อนู่นไงมีที่จอดไหม
หาลมมองหาลม
อ๋อ ลมอยู่หลังรถล่ม
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
ไม่มีใครจบมุกให้เลย
ไม่มีความหาอยู่เลย
ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วครับ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
มาซะเป็นเพลงเลย ไปไหนนะวัดตะโกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อวัดตะโกตรงไปอ๋อเขาให้ตรงไปเหรอเออตรงไปก็ตรงวะ
ใช่ครับตรงครับ
นี่ไงทำป้าย
เรามาแวะไหว้พระกันก่อนนะครับผม
แล้วมันก็มีอีกวัดหนึ่งวัดสะตือแบบพระนอน องค์ใหญ่
ก่อนที่เราจะไปรับรถเราก็เที่ยวกันให้หนำใจก่อนนะครับ
เลิกสะดวกเลิกสะดวก
ครับผม
พูดเพราะจังวะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงตัวปัก
โอ้สะพานแคบ
โอ้โหนี่ไง นี่ไงป้ายยังใหญ่เลย
วัดตะโก 2 กิโลครึ่ง ถึงที่หมาย
อือฮึ จัดไปครั้งแรกเหมือนกัน
ไหว้หลวงพ่อรวยนะฮะเผื่อจะได้รวยกับเขาบ้าง จะร้องเพลงแล้วนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
<laughs> ตุนไงครับเห็นแล้วเห็นเจดีย์แล้ว โอ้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  รถไม่น่าจะเยอะนะ
ตอนนี้มันดูดังกว่า
วันจันทร์ด้วย
เข้าตรงไหนครับผมใครเคยมาบ้างครับยกมือขึ้นครับ
ไม่มีใครเคยมาเลย
นี่ใช่ไหมเราฝากรถ40
จะดีเหรอไปก่อนไหมเดี๋ยวไปข้างในก่อนไหม
ไป
ถ้าเขาไล่แล้วค่อยกลับ
ข้ามสะพานโอ้สะพานเขาข้ามได้รถได้ทีละคันเนาะ เลี้ยวขวานี่เหรอ ลานจอดรถ 100 เมตร
เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยหรือว่าตรงไป
ตรงไปลานจอดรถฟรี
ร้านจอดรถ100
อ๋อ
เมตร มันไม่น่าจะเยอะแล้วแหละ
ซ้ายเหรอ
ซ้าย
ที่จอดรถเอกชนนะ
อ๋อเขาก็บอกว่าฟรี
ฟรีนั่นอ่ะ
ไปไป
ใช่เหรอ
เดี๋ยวรู้เรื่อง ทางเข้า
ที่จอดรถเอกชนนะ
ทางเข้า
จุดคัดกรอง ตรวจการฉีดวัคซีน นะฮะจุดคัดกรองก็ ให้ดูหลักฐานการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็มีบัตรให้
มาเลยค่ะที่มาร์คแดงนะคะมองจอเลยค่ะ
บะหมี่ต้มยำไข่ยางมะตูม
อันนี้คือสั่งใช่ไหม
ใช่จ้ะ ขวดใหญ่เลย
บะหมี่ต้มยำไข่ยางมะตูม อืม
ก๋วยเตี๋ยว
มาแล้วก็มาเลยครับ เตี๋ยวห้อยขาครับตอนนี้อยู่เตี๋ยวห้อยขาอยุธยาจ้ะ
อันนี้บะหมี่
มีหลากหลายเมนู ของใครเป็นของใคร
ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับสาขา2อยุธยา สาขาแรกเต็มนะคนเยอะ
ครับ
ขอช้อนเลยครับ
อันนี้สั่งอะไรครับ
เส้นเล็กหมู ไข่มัดยางมะตูมครับ
คล้ายๆยางมะตอย
ยางมะตอย
เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะคนละเส้น
อันนี้อะไรนะลืมแล้วเอาไม่โฟกัส บะหมี่ต้มยำ ยางมะตอยเอ้ยยางมะตูม อันนี้อะไรอะ บะหมี่เล็กธรรมดา
สำหรับเลย ขอตัวกินก่อนนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยว ตับไส้เนื้อหมูมีทั้งสิ้น เชิญจ้า
ไม่ลองต้มยำไม่ใส่พริกสักชาม
โอ้ยต้มยำบ้านไหนไม่ใส่พริกก๋วยเตี๋ยว เร็วๆเดี๋ยวหมดนะจ๊ะ เชิญเชิญเชิญทุกคนมารับประทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ
ฉันเคยกินแล้วใช่เจ้านี้อร่อยดี
ไปวนซื้อโรตีสายไหมเขาก่อน
อันนี้อิ่มแล้วนะครับ ก็ไปหาซื้อโรตีสายไหม
โรตีสายไหมอยุธยา
อยุธยา
ซื้อโรตีครับ รอ10 นาทีครับ แป้งไม่พอ ดูคนไปนั่งรอ คนไปนั่งรอ 10 นาที
รอต่อไป
สั่ง4 ชุด ไม่รู้ไปฝากใครมั่ง รอครับผมรอ นู่นได้มาแล้ว รถติดได้ไหม
ร้อนร้อนร้อนเลย
ไม่ใช่ตากแดดมานะครับร้อนๆออกจากเตา
แป้งเขานิ่มไม่หมด
เหรอ คลีจ้าเป้าหมายต่อไปไปไหนนะไปรับรถละ
ไปรับรถ
เดี๋ยวไปรับรถละ แล้วนะอยู่ไหนนะอยู่บางปะหัน
ใช่ครับ
จากที่ไปไกลไหมนะลืมแล้ว ก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก20 กว่านาที โดยประมาณ ตอนนี้ก็อยู่ในแถว อยุธยา
เรียกอยู่ตรงไหนวะ
จองคันเขียวเด้อ จ้าจองคันเขียวเด้อ
เรียกอยู่ตรงไหนวะเครื่องนี้ละ
งั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ หน้าร้านเลยแล้วกันนะ นั่นไงครับถึงแล้วครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ขึ้นไปเลยครับผม มันโคตรเท่เลยว่ะ เอาโต๊ะสีชมพูไปดีกว่าไหมมันชมพูม่วงๆไหม
เออ ไหนพี่บอกว่าไม่มีไง
โอ้บอกเลยครับตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวเปิดประตู คันไหนอ่ะ คันไหนอ่ะ คันไหน เรา ผมต้องทำธุรกิจอะไรครับเนี่ยแบบเนี้ย
ก็เอารถบรรทุกไปไง
เอารถตู้ดีกว่าไหมนู่นน่ะโฟก
อ่ะบันทึกอยู่
ชุดหนึ่งจะถ่ายไอ้นี่ก่อน
เอาไปเก็บ
เอาเซตไหนเซตนี้
สรุปได้ยังพี่
โต๊ะชมพู
เอาโต๊ะกลางชมพูที่เหลือเป็นค่าสี เดี๋ยวไอ้โต๊ะสีชมพูเดี๋ยวค่อยสั่งทีหลัง
เก้าอี้
เออนั่นแหละมันถนัดเห็นมันเป็นคันไง
Okay, are you ready? Well, I better put the toss. Rock it, but it's on like that.
เรียบร้อยจ้ะเอารถขึ้นรถแล้วเดี๋ยวกำลังจะกลับรถแล้วก็กลับปราจีน เห็นไหม
ก็ไม่ยอมไป
อยากวิ่งสบายสบาย
เอาขึ้นละ ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเลยทีเดียวดีกว่าเนาะร้อน สวัสดีครับก็กลับมาแล้ว วางเรียบร้อยแล้ว จะมีคำถามแน่นอนว่าซื้อที่ไหนราคาแบบไหนอะไรยังไง ซื้ออยู่ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ จะมีเพจ Facebook ว่าอะไรนะโต๊ะปูน
ปูน
ละอยุธยาราคาถูก
อยุธยาราคาถูก
ลองเข้าไปในเพจดูครับเดี๋ยวอาจจะแปะ รูปลิงก์ไว้ให้สักข้างใดข้างหนึ่งแล้วกันหรือจะเป็นด้านล่าง ส่วนราคาถ้าเกิดเป็นสีเดียวอย่างสมมติว่า โต๊ะสีชมพูรถสีชมพูราคาจะอยู่เท่าไหร่นะ 2,600 ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัย ส่วนผมคือ
คือเป็นสีเดียวกันทั้งชุดใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งโต๊ะทั้งที่นั่ง ส่วนผมเอาทุกสีก็จะเป็นตอนแรกผมสั่งโต๊ะสีเขียว แล้วก็พี่เขาถ่ายรูปส่งมาให้ดู แรกๆเห็นเป็นสีม่วงก็เฉยๆพอไปเห็นของจริงกลายว่าอันเนี้ยสีชมพูสวยกว่า ผมไม่ได้ชุดโต๊ะสีชมพูจะมี สีแดงฝั่งนั้นสีเหลืองแล้วก็คันนี้สีฟ้าส่วนด้านหลังจะเป็นสีเขียว ครับ
ก็ทริปนี้เราวิ่งไป 400 ประมาณ 420 กิโลนะครับผม
อ๋อเราลืมบอกไปว่า ผมอยู่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี วิ่งไปรับที่
บางปะหัน
บางปะหันอยุธยา
อยุธยา
ก็ไม่ได้กล่าวว่าวิ่งไปรับอย่างเดียวก็มีไป อะไรนะ
ไปไหว้พระหลวงพ่อรวย
พระนิดหน่อยผู้รวยแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ครับ
ใช่ไหมเรียกถูกไหม
ก๋วยเตี๋ยว มันเป็นร้านห้อยขาครับเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว
อยู่ริม แม่น้ำ
ริมแม่น้ำ
เจ้าพระยาหรือเปล่า
ก็ไปมันจะมี2สาขานะครับสาขาแรกก็ ส่วนใหญ่คนจะไปเยอะเพราะว่าเวลา search หามันก็จะง่าย
ใช่มันจะขึ้นสาขาแรกก่อน
ครับ ส่วนเราไปแล้วก็เต็ม ก็ต้องไปสาขา2ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยอยู่ครับก็ได้วิวได้ ถ่ายรูปนะครับ
นิดๆหน่อยๆแต่โอเคครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงกินเลยชิมปั๊บกินได้เลย
ชิวๆไป นะฮะ ครับ
จบกันแค่นี้แล้วกันนะครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับผม
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ไม่รู้จะเป็นคลิปไหนอะไรไงแล้วก็เจอกันนะผม
ครับสวัสดีครับ